สวัสดีครับ
รอครับ
วันนี้เรามาพบกับเหยื่อสูตรเด็ดเซียนนันนะครับ ลองติดตามผลงานดูนะครับ
ไม่ผิดหวังครับ
ทาง YouTube ครับผม
เด็ดเลยครับ ครับดูครับ
ครับตอนนี้ก็เหยื่อกำลังสับอยู่นะครับ ยังไม่ได้
เก็บครับ
ลองดูสักทีเลยครับ ตอนนี้กระตุกเหยื่อเล่นอยู่นะครับ
หวังครับ
คอยดูต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ ระหว่างที่รอ
ครับเก็บครับโอ้โห
สับเหยื่ออยู่นะครับเราก็มาดูปลาในกระชังกันครับ
มาครับไม้ครับเก็บ
มานะครับจวดครับ
ครับ คุ้มครับติดไหมครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ กัดครับกัดครับยกขึ้นมาครับ ลง ลง ลงครับลงครับ ลง เสียงเหลียวครับเชียร์นั้นครับ ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง เลย ผิดหวังครับ ลง ไม่ยอมลงครับ ปลาตัวเล็กมากเลย ไม่ยอมลงครับเหยื่อจะหมดแล้วครับ ลงไหมไม่ลงเลย ต่อครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ เห็นครับต่อเลยครับ กำลังกินครับ รอก่อนครับ ยังไม่ได้เอากากล้องครับ กลับมา กินแล้วแม่เอ้ย กินมาละ บ่ บ่ เยอะเลยแค่นั้นไง โอ้ยเขาลดให้สองปีแล้วเนอะ อืม แมน โอ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยไปไปที่ตอนนี้นั้น อันอภัยโทษนี่ก็แล้วเดี๋ยวปีครึ่งแล้วนะ เออ คนเดียวเนอะ เอ๊ะแต่บักสุดบ่ได้ออกหมายนะวะ มาแล้วบ่ โอ้มันออกมาแล้วเต้ บ่ บ่ มันบอกเอาใหญ่อยู่อภัยโทษเอาบ่ คนเดียวเนอะ อืม ยังออกมาแล้วบ่ ปีกว่าเนาะบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นอยู่ปีกว่าบ่ อืม โอ้ยอีกหน่อยก็แล้วอยู่ปีเดียวนะ อืม มีวันสำคัญหลายด้วยเนี่ย ยอมลง
ครับตอนนี้ก็มีฝนตกปล่อยปลายมากวนใจนิดนึงครับแต่ว่าปลาเราก็ไม่ถอยครับเหยื่อเราก็เด็ดครับสูตรเด็ดสูตรนี้
เด็ดครับสุดเด็ดครับดูลูกสะ
ติดตามทาง YouTube นะครับ
สุดเด็ด
เราทำเหยื่อขายครับผม
สุดเด็ดครับ แล้วก็จุดประทัดยังกินครับ นี่ครับ อืม แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ บ่คือสมัยก่อนนะ อันนี้ได้เป็นสายนั้นเดี๋ยวบ่ดีหกเดือนนึงซ้ำ เออ ได้ไปสายนะหกเดือนก็ได้มาออกมาแล้ว ค่อยมาเป็น อืม มื้อนี้นะประกันได้อยู่มื้อนี้ บ่ เออ มันจับพอดีติ เขาก็โดดหนีที่เราบ่ อืม ไม่ไม่ค่อยเปิดประตูออกมาบ่เป็นห้าเขาบ่ มันก็เสียงไว้แล้วเขาบ่ เออ เออ แม่นแล้วมันไม่คนนะ ติดแนวมันไม่คนนะ
ครับตอนนี้ก็เหยื่อเราได้
โบเกอร์ออกมาเบิ่งก่อนเขาบ่
สับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอชมผลงานดูครับ
บ่มันเป็นเห็นแจงเนาะบ้านมันก็บ่เป็นตะ
โอ้เหยื่อนี้สุดเด็ดจริงๆครับ
ติดแล้ว
นั่นไงครับวัดแล้วโอ้สุดยอดครับเซียนนัน
ติดแล้วครับติดแล้ว ครับ ครับปลาเข็งครับ เข็งครับเข็ง เข็งครับเข็งครับ มานะครับตัวหนึ่งนะครับ ดูครับตัวต่อไปครับปลาอะไรครับ นี่ปลาเข่งตัวใหญ่อย่างเขาบ่ ทำบุรุษไปนั้นได้ส่งกันเนี่ยฮะมัน เก่งในเบียร์จัง ได้ปลาเข่งตัวหนึ่งแล้วครับเมื่อนี้ครับ เบิ่งครับ ตัวต่อไปเป็นปลายัง เบิ่งไว้ครับเบิ่งไว้เบิ่งไว้ เสียนันครับเบิ่งไว้ มึงเสียนันนะ เสียนันบ่ผิดหวังครับเสียนันนะ เสียนันบ่ผิดหวังเลย เสียนันไปซาใดต้องมีปลาครับ เสียนันนะ เบิ่งครับญาครับ สุดเด็ดครับ สั่งได้ครับ สั่งได้สั่งได้ครับ โลหกสิบโลหกสิบ สั่งได้ครับโลหกสิบครับ ค่าส่งออกเองครับ <laughs> บ่ โลหกสิบค่าส่งออกเองเนาะ ลักษณะเนาะงั้นบ่ได้ยังไงบ่ เออ นี่ให้ซื้อนะบ่สมัยซื้อเนาะบ่ ทางยาวก็เกินแล้วบ่ กินแล้วครับอู้หาบ่ติดครับ บอกแล้วครับกินตลอดครับ สุดเชียนั้นครับ ครับ ดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับ ดูกันยาวครับคลิปนี้ครับดูยาว ดูยาวครับ ดูยาวครับวันฝนตกครับ กล้องซูมได้แค่นี้ครับ ซูมมากกว่านี้ไม่ได้ครับ โทรศัพท์รุ่นเก่าครับ ต้องทำใจครับ ชมแต่ตอนได้ปลาก็พอแล้วครับ ครับกินแล้วครับกินแล้วครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับกินแล้วครับกินแล้วครับได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ตัวไหมได้ตัวไหม ได้ตัวไหม จืดจืดไม่ยอมลงครับไม่ยอมลง จืดอยากให้เห็นนะครับอุ้ยถ้าซูมได้จะซูมให้ดูแล้วครับเนี่ย ว่าอย่าสูตรนี้มันสุดยอดครับ ปลากินดีครับ เป็นดังเล็กครับ เนี่ยตะกร้อก็ เริ่มไหมขยับแล้วครับตะกร้อครับ สุดเด็ดครับ รอบนี้ตัวสามโลเลยครับ สามโลเลยครับสามโลเลยครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศฝนตกครับ เต็มเต็มเลยครับ ฉะนั้นไม่ผิดหวังครับ ดูตัวปลาก็รู้ครับว่าไม่ผิดหวังครับดูตัวปลาก็รู้ไม่ผิดหวังครับดูตัวปลาก็รู้ครับไม่ผิดหวังครับโอ้โห <laughs> เป็นว่าแม่งครับวะ ดูตัวปลาก็รู้ไม่ผิดหวัง บ่ <laughs> ชีวิตว่างเงี้ยวะเนาะวะ เงี้ยสุดแน่วะ มีตัวปลาเห็นหนูเขี้ยวเลย สุดลับสุดลับ ไม่บอกใครครับ ลำบมครับลำบม <laughs> บ่ <laughs> ลำบมครับลำบมครับลำบมเอ็มครับ สุดเด็ดครับไม่บอกใครครับ ลำบมครับลำบม เนี่ยอยากได้ฮักมาครับลำบม อยากได้ฮักมาครับ อยากได้ฮักมาครับ สุดเด็ดครับสุดเด็ด เด็ดครับ โลหกสิบครับโลหกสิบ ถูกกุศลแล้วครับโลหกสิบครับ แต่ก็ส่งใจเองครับ สามโลสองร้อยครับสามโลสองร้อย อืม บ่ สามโลสองร้อย ส่งฟรีครับบ่
สามโลสองร้อยมีค่าส่ง โลเดียวหกสิบบาทค่าส่ง
เฮ้ยกระทงเขาแด่โลนึงไง
ธรรมดาหรือ อี เอส
ฮะ
ธรรมดาหรือ อี เอส
เดี๋ยวก็
ธรรมดาหรือ อี เอส
ธรรมดา
เอ๊ะธรรมดาอยู่ที่น้ำหนัก
เนื้อโลนึงเนี่ย
เอ๊ะโลนึง
<laughs> ค่าดุนมาดีวะ <laughs> ฮะ
บาทวะ บาทวะ
เดี๋ยวก็
บาทหรือสิบห้าบาทเนี่ย
ก็โหลเราไหนก็คิดนะ
เอ๊ะบริษัทเสีย
แล้วโตไปส่งดอกไม้กองเราไหนนะ
แล้วแต่น้ำหนัก
แล้วโตส่งตะเลียนะ
ตรง ห้าบาท
ฮะ ถึงห้าสิบบาทที่แค่บ่
บ่
บ่มันก็นักกว่านี้มันตี
แล้วแต่น้ำหนักเลยแต่ว่า
บ่
เจ็ดหกบาทหรือสิบบาทเลย
ครับ สามโลสองร้อยครับพร้อมส่งครับ
เห็นแล้วคนตู้อะไรแล้ว
<laughs> ตกกระจามนะตกกับนางเป้าเนาะวะ ปนยันนะจะกลับบ่
นี่พูดกับพูดอย่างนี้ว่าตัวขาด
เดี๋ยวก็ไม่ได้ยักวะ
ได้เลยครับวันนี้
ลงมันได้ปะ
เอ๊ะ
ข้างในมีบนลงปะ
เดี๋ยว วันนี้เด็ดครับวันนี้ให้ฝนตกแอร์กินครับ
กำลังกินนะ ฝนตกแต่กินครับกินครับ ครับกินแล้วครับไปแล้วไปแล้วไม่ติดโอ้ห่างเอ้ยไม่ติดเลยรอตั้งนาน <laughs> ดีนะเอ้าแต่ยี่สิบหนีเนาะวะ
เออมาตรฐาน
เออ หาคนดูใหม่ครับดูใหม่ครับ นี่มาสองครับมาสองคนแล้วครับวันนี้ ตอนนี้มาสองครับก็พิมพ์ครับ
โอ้กำลังเชื่อมบ่
<laughs> เห็น ปลากินดีครับ
กินทั้งวันไม่หยุดไม่หย่อนเลย
สูตรเด็ดปลากินดีครับ ต้องหาตัวช่วยครับ ตัวช่วยครับ สุดเด็ดครับสุดเด็ดครับ เด็ดครับ สุดเด็ดสุดเด็ดครับ เด็ดครับสุดเด็ดเชียร์นั้นครับ เชียร์นั้นครับ เด็ดเชียร์นั้น นะครับสุดเด็ดครับ ลำบมครับลำบมครับ ลำบมเชียร์นั้นครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับลำบมครับ ลำบมครับ ติดไหมครับติดไหมครับติดไหมครับ ติดครับติดไหมครับติด ตอกตอกตอก ตอกปืด หายปืดหาย ปืดหายปืดปืดปืดโอ้ย ตายแล้ว ปืดหายไม่หาย
เหนียวเลย
โอ้ยหายตายห่าเลย
เหนียวเหนียวเลย
กินครับกินครับปืดลงครับ ลงไม่ได้ จากเจียนน้อยไปซะแล้ว เมียปืด เจียนน้อยไปซะแล้วมึงไง ปืดลง ลง มันติดแล้ววะ มันติดแล้ววะมึงไปมึงมาซะเนี่ยติดแล้ววะปืดติดแล้วโอ้ยหลุดทางเอ้ยตายเลยหลุดเลยครับโอ้ย สุดเด็ดครับสุดยอดครับ <laughs> เห็นไหมครับบอกก็ไม่เชื่อ
จุดนี้ไม่มีขายครับอยากได้ฮักมา
งานเดี๋ยวหักมาครับ เก็บบัตรกลับมานะ
เก็บงานเลย
เราเก็บบัตรกลับนะ เอาครับต่อครับต่อครับกินนะครับเห็นไหมครับบอกก็ไม่เชื่อสุดเด็ดครับ สุดเด็ดพิชิต ชิดปลาครับ สุดเด็ดครับสุดเด็ดครับกินแล้วครับ พร้อมสับครับ ไม่มีแล้วครับ สูตรนี้ครับ มีที่เดียวครับ มีแต่เซียนนันเจ้าเดียวครับ
สับทั้งวันครับ
สับทั้งวันครับได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่จะรู้ครับ
สูตรนี้ครับสูตรสับทั้งวันครับ
รู้ได้กินอยู่ครับ ติดไม่ติดเป็นเรื่องของปลาครับ ขอให้กินไปก่อนครับ กินไปก่อนได้เปรียบครับ สูตรนี้ได้ตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ครับ
อ้าว
ครับเปิดครับ เออเนี่ยเอ้ยไก่เท่านั้นนะไปแต่ที่ไปไงได้นะ อีศพมันให้นะกว่า ไก่ปะนั้นนะ เอาบ่
แม่
นี่มีแต่ไปศพเนาะบ่เงี้ยจ้ะ
อืม
มันจันไม่รู้ว่า โอ้ไม่นวลจันทร์นี่อิ่มหรือเปล่าเนี่ย
แม่น
ตัวเดียวกับข้าวซบมันเนาะ
ใช้ดีครับเหยื่อนี้ใช้ดีครับ
มามาเอา สับตัวละ เบิดสมบ่ กินดีจนเบิดสมบ่เด้อเด้อเด้อ
เจอเหยื่อนี้ต้องมีไซส์แน่นอนครับไม่พลาดครับ เซียนนันรับประกัน ไม่พลาดครับ
ขายสูตรแบบนั้นล่ะ <laughs> ง่ายดี <laughs> ขายสูตรครับขายสูตรนะห้าร้อยห้าร้อย โอ้ห้าร้อยบอกคุณมีโฮสูตรของก็คนหบเนาะโอ้ เอาพันหนึ่งครับพันหนึ่งครับสูตรครับ ขายสูตรพันหนึ่งครับบ่ คุ้มอยู่เนาะพันหนึ่งครับบ่ <laughs>
สูตรลับห้ามบอกต่อ
ห้ามบอกต่อครับ
อุ้ย
สุดแล้วห้ามบอกต่ออุ้ยมันโบอยู่ข้างเบ็ด สุดแล้วห้ามบอกต่อครับพันเดียวครับพันเดียวครับสูตรลับครับ กินนกบอครับ รับประกันความฮาครับ <laughs> เชิญนั้นรับประกันความฮาครับ รับรองครับ บ่อไหนไม่กินนี่ จัดสูตรเซียนนันไปเลยครับ อุ้ยอุ้ย ไปเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
มีตีน้ำใส่ด้วยครับหนึ่งดอก
เห็นไหมครับขึ้นใส่ตะกร้อแล้วครับ สูตรเด็ดครับ นี่ตอกสามแล้วครับคันเดียวครับ <laughs> คันเดียวสามแล้ว <laughs> แต่ว่าไงครับคันเดียวสามครับ เด็ดไม่เด็ดก็คิดดูเอาครับ ปล่อยมันก่อน
หมูเป่งคนซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา คลิปไปยี่สิบนาทีเลยนะวันนี้ยักปลาเอายักปลาตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวปิดคลิปครับ <laughs> วันหนึ่งจะลงให้ต่อเนื่องครับมาดูครับ <laughs> อย่าเปิดสบเรื่องนี้นะครับวะ ยังจะอย่าเปิดเนี่ยกินไวยังไง ครับแล้วครับมาแล้วครับ นะครับมาแล้วครับได้ตัวมาครับ นี่ครับกินครับ ดูครับก่อนปิด ทริปวันนี้ครับเดี๋ยวใจะเย็น <laughs> ใจะเย็นใจะเย็นนะ
อย่า อย่ากระตุกสิครับมันกระตุกอะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็นนะเนี่ยเนี่ยต่อเลยลอยเลยนะ ปืนเราใส่รถหัว อ๋อเย็นเย็นเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นให้มันจืดดีๆก่อน <laughs> เย็นเย็น
ลิงลิงครับลิงมีลิงครับ
ไอ้ เย็นครับใจเย็นเย็นนั่นนะเนี่ยจังหวะนี้นะไป เดียดเห็นไหมครับโอ้ยเซียนครับบอกแล้วครับเซียนนั้นครับไม่พลาดครับไม่ผิดหวังเห็นครับโอ้ยอย่าสูบเซียนนั้นครับ ไม่ผิดหวังครับ <laughs> อ้าวจะปิดทิศป่ะครับ อย่าลืมกดติดตามเซียนนั้นครับไม่ผิดหวังครับ สุดเด็ดครับสุดเด็ด ผมส่งครับผมส่ง บอกแล้วต้องได้ตัวครับ เห็นบ่ <laughs> โอ้ดึกจะว่าเห็นบ่เห็นบ่เรามา อัดคาดรถกินนะ <laughs> โอ้สองตัวอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยนะมันจุกแม่จุกแม่ จุกหัวเออจุกหัวกันนะ ครับโอ้ได้สองตัวอยู่ครับวันนี้ <laughs> แต่ครับโอ้แต่อย่างนี้น้อยหน่อยครับโอ้อย่างนี้น้อยครับโอ้น้อยครับอัดกี่ทิปครับ <laughs> ครับ เราชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ